Brother Never Say No หยุดทุกปัญหา หยุดทุกทางตัน ให้โซลูชันการพิมพ์ของคุณราบรื่นและต่อเนื่อง ด้วยเครื่องพิมพ์รุ่นใหม่ Brother Yes Tank สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ วันนี้นะครับ Brother ผู้นำด้านโซลูชันการพิมพ์จากประเทศญี่ปุ่น และยังเป็นผู้นำโซลูชันด้านการพิมพ์ระดับโลกนะครับเขาได้มาจัดงานอีเวนท์ที่สยามสแควร์แห่งนี้นะครับ เป็นการเปิดตัวปรินเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Brother นะครับ นี่คือ Brother Yes Tank เป็นสิ่งที่ Brother พยายามพัฒนาตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับ เพื่อที่จะนำเอาเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาพัฒนาเพื่อให้ผู้ใช้งานเครื่องพิมพ์ทุกคน สามารถขจัดปัญหาที่คุณเคยเจอ และปริ้นงานได้อย่างราบรื่นและต่อเนื่องมากยิ่งขึ้น ด้วยการใช้เทคโนโลยีของ Brother นั่นเอง พาคุณผู้ชมมาดูผลิตภัณฑ์ใหม่ทั้ง 6 รุ่นของ Brother Yes Tank ครับ นี่คือเครื่องพิมพ์ทั้ง 6 รุ่นนะครับ ซึ่งมีขนาดตั้งแต่ธุรกิจขนาดเล็กหรือว่าใช้ตามบ้านไปจนถึงธุรกิจขนาดใหญ่เลยนะครับ คุณสมบัติรวมโดยรวมนะครับของปรินเตอร์ทั้ง 6 รุ่นนี้นะครับ เรื่องแรกที่ผมจะบอกก็คือ นี่คือปรินเตอร์ที่ทาง Brother เนี่ยได้ทำการออกแบบให้มีขนาดเล็กลงครับ ขนาดที่เล็กลงเนี่ยจะทำให้คุณสามารถจัดวางในตำแหน่งที่คุณใช้งานได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น และขนาดที่เล็กลงยังช่วยเรื่องของการใช้วัสดุที่น้อยลงด้วยนะครับ ลดความสิ้นเปลือง มีความเป็น Eco Friendly ด้วย โอ้โห นี่เป็นไงฮะ ได้ 3 อย่างเลยนะครับ จากการที่เขาเล็กลง เรื่องที่ 2 ก็คือคนใช้งานปรินเตอร์ส่วนใหญ่นะครับจะมีปัญหาว่าโหลดกระดาษทิ้งไว้นะครับปรินเตอร์ส่วนใหญ่จะมีที่ tray โหลดกระดาษเป็นแนวตั้งเอียงๆแบบนี้โหลดทิ้งไว้พอปริ้นทีหนึ่งเนี่ยกระดาษออกมาโค้งงอเลย นี่คือปรินเตอร์รุ่นใหม่ของ Brother นะครับซึ่งมีการออกแบบถาดใส่กระดาษอยู่ด้านล่างนี้ครับกระดาษเนี่ยจะนอนราบเรียบอยู่ใต้ถาดนี้แล้วก็มีฝาปิดด้วยช่วยให้ฝุ่นไม่เกาะติดกระดาษช่วยให้กระดาษไม่โค้งงอเวลาเขาปริ้นเขาก็จะปริ้นผ่าน roller แล้วก็กลับมาอยู่ในท่าที่ลงมาที่ถาดนี้ในท่านอนเหมือนเดิมมันทำให้กระดาษเนี่ยยังราบเรียบสนิทแล้วไม่โค้งงอนะครับปริ้นออกมาเนี่ยได้สีสวยเพราะว่าสีสันคมชัดในระดับ True Color เลยนะฮะแล้วปริ้นได้เร็วด้วยนะครับแผ่นแรกเนี่ยนะฮะทันทีที่คุณเริ่มสั่งงานเนี่ยนะครับเขาจะปริ้นออกมาภายใน 6 วินาที แล้วแผ่นต่อไปก็จะตามมาติดๆเลย ซึ่งถือว่าเป็นงานพิมพ์ที่มีคุณภาพและมีความรวดเร็วอย่างมากเลยนะครับและทั้ง 6 รุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องพิมพ์แบบแท้งนะฮะเป็น ink tank เขามีการออกแบบ ink tank ให้มีขนาดเล็กลงทำให้ตัวเครื่องเล็กลงนะครับ แต่ได้ความจุและยังสามารถปริ้นได้จำนวนมาก ๆ เหมือนเดิมนะครับ ทุกรุ่นเนี่ยสามารถปริ้นขาวดำได้ 7,500 แผ่น และปริ้นสีได้ 5,000 แผ่น ต่อหมึกชุดแท้ง 1 ชุด เวลาเติมหมึกก็ง่ายมาก ๆ เลยนะครับ นี่ฮะหัวเติมหมึกของเขานะครับ นี่ฮะเขาจะออกแบบให้มี key พิเศษที่สำหรับเสียบเข้าไปในช่องนั้น คือหมึกสีนี้จะเสียบเข้าช่องสีนี้ได้เท่านั้น จะทำให้คุณไม่สามารถเติมผิดได้นะคะคุณไม่มีทางเติมผิดได้ แล้วระบบการเติมหมึกก็ทำได้รวดเร็ว เพราะว่าช่องเติมหมึกของเขาเนี่ยเป็นระบบ vacuum ครับ มันจะเป็นระบบดูดทันทีที่คุณกดตลับหมึกลงไปนะครับเขาจะดูดหมึกลงไปสามารถเติมหมึกได้ด้วยความรวดเร็ว เร็วกว่าเดิมถึง 2 เท่า ในขณะที่คุณใช้งาน Brother YES Tank เนี่ยนะครับหัวพิมพ์เนี่ยนะครับไม่ต้องรอว่าจะต้องมาทำความสะอาดสั่ง cleaning เขามีระบบ AI ครับซึ่งสามารถทำ auto cleaning ได้เลย เหมาะมากๆสำหรับคนที่ใช้งาน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ใช้งานขนาดหนัก สั่งงานการพิมพ์เยอะๆนะครับถึงเวลา AI วิเคราะห์แล้วสั่งล้างหัวพิมพ์ให้โดยอัตโนมัติ หรือบางคนที่ไม่ค่อยได้ใช้งาน นี่มีผู้ใช้ที่ซื้อเครื่องพิมพ์ไว้ตามบ้าน แล้วนานๆใช้ทีหนึ่งกลัวว่าหัวพิมพ์จะตันใช่ไหมครับ รุ่นนี้เขาบอกว่า never say no คือทางนี้ไม่มีตัน <laughs> เขาจะวิเคราะห์แล้วก็ล้างหัวพิมพ์ให้คุณโดยอัตโนมัติเลยนะครับ หัวพิมพ์ไม่มีทางตันอย่างแน่นอน และเครื่องพิมพ์ในรุ่นที่รองรับการสั่งพิมพ์ไร้สายนะครับรองรับ Wi-Fi ปรินเตอร์โดยทั่วไปก็จะเชื่อมต่อได้แค่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์ตัวนี้ได้ Dual Band เลยนะครับ 2.4 กิกะเฮิรตซ์ก็ได้ 5 กิกะเฮิรตซ์ก็ได้สำหรับคนที่ชื่นชอบการพิมพ์ 2 หน้านะครับ คุณต้องเลือก Brother YES Tank นะฮะรุ่นที่มีตัว DW ต่อท้ายในชื่อรุ่นนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้จะสามารถพิมพ์ 2 หน้าได้โดยที่คุณไม่ต้องกลับกระดาษครับ หลักการของเขาก็คือ tray นอนอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ คุณ roll ขึ้นมาแล้วปริ้นหน้าแรก เขาจะปล่อยให้กระดาษคุณตกลงมา แล้วก็ปริ้นกลับอีกด้านหนึ่งได้ โดยที่คุณไม่ต้องกลับกระดาษได้โดยอัตโนมัติเลยปริ้นสองหน้านี่เป็นไงสุดยอดไหมหรือแม้คนที่กลัวว่าใช้งานปรินเตอร์แล้วจะมีปัญหาเรื่องกระดาษติดนะครับ Brother YES Tank รุ่นใหม่นี้นะครับมีระบบป้องกันการกระดาษติดนะครับซึ่งจะทำให้คุณสามารถแก้ไขเรื่องของปัญหากระดาษติดได้ง่ายมากๆนะครับทันทีที่มีการติดขัดอยู่ในเครื่องนะครับคุณจะสามารถดึง tray ออกมา แล้วหยิบกระดาษออกมาได้โดยง่าย เพราะว่า tray เขานอนอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าดึงออกไม่ได้ หรือมันอยู่ลึกเขาจะมีปุ่มกดหนึ่งปุ่มหนึ่งซึ่งจะยกตัว capstan แล้วทำให้กระดาษหล่นลงมา คุณสามารถเอากระดาษที่ติดอยู่เนี่ยออกมาได้โดยง่ายเลยครับ ทีนี้มาดู Printer Brother YES Tank ทีละรุ่นกันนะครับ ผมจะแนะนำจุดเด่นให้นะครับ อย่างรุ่นเริ่มต้นเลยตัวนี้ DCP T230 ตัวนี้เป็นรุ่นเล็กสุดของตระกูล Yes Tank นี้นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่เหมาะสำหรับคนที่ใช้งานผ่านพอร์ต USB เชื่อมต่อง่ายๆนะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัด แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆ ข้อดีอย่างหนึ่งผมอยากจะเสริมนะครับ ในหลายๆ รุ่นอย่างรุ่นนี้เนี่ย Print Copy Scan ใช่ไหมครับ ในส่วนที่เป็นฝาสแกนเนี่ยเขาสามารถยืดขึ้นได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดคุณสแกนหนังสือเล่มหนาๆคุณจะมีปัญหาในการปิดฝาปิดไม่ลง อันนี้คุณสามารถทำได้ นี่เห็นไหมเขายกได้แบบนี้ดีมาก ถ้ารุ่นเล็กๆ ใช้ USB มาใช้รุ่นนี้ครับเถิบขึ้นมาหน่อย ถ้าคุณอยากใช้ Wi-Fi เชื่อมต่อแบบไร้สาย ต้องตัวนี้ครับ DCP T430W ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้แล้วสั่งงานผ่านแอป ผ่านโทรศัพท์มือถือปริ้นแบบ Wireless ได้นะครับ ซึ่งสะดวกมากๆ ขยับขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งครับ DCP T530DW มีตัว DW ต่อท้ายคือปริ้น2หน้าได้โดยอัตโนมัตินี่นะฮะ ตัวนี้เหมาะมากเลยเถิบมาอีกรุ่นหนึ่งครับ DCP T730DW ตัวนี้ปริ้น2หน้าได้อัตโนมัติด้วย และที่สำคัญคือมีช่อง auto feed ด้วยนะครับ คุณสามารถ feed เอกสารที่จะสแกนด้านบนได้สูงสุด 20 แผ่นเหมาะมากๆ ขยับขึ้นมาอีกรุ่นครับ นั่นก็คือ DCP T830DW นะครับ รุ่นนี้เหมาะสำหรับหน่วยงานที่เป็นธุรกิจ หรือคนที่ต้องการใช้ปรินเตอร์ในปริมาณเยอะๆครับ เพราะว่ารุ่นนี้จุดเด่นของเขาคือ นอกจากจะมี tray กระดาษที่สามารถโหลดได้ทั้งด้านหน้า มี auto feed ที่โหลดได้ทั้งด้านบนแล้วนะครับ คุณยังสามารถโหลดกระดาษไว้จากด้านหลังได้อีกด้วย มีช่องใส่กระดาษด้านหลังด้วย เท่ากับว่าคุณจะสามารถโหลดกระดาษได้เยอะๆ แล้วก็สั่งงานพิมพ์ได้เยอะๆ แล้วก็เหมาะสำหรับสำนักงานด้วยครับ เพราะว่าเขามีช่องต่ออีเทอร์เน็ตหรือว่าสายแลนด้วยนะครับ เชื่อมต่อกับระบบ network ของสำนักงานได้ทันที และรุ่นท็อปสุดนะครับ MFC T930DW เปลี่ยนชื่อย่อตัวหน้านะครับ เป็น MFC แล้ว หมายความว่ารุ่นนี้จะเป็น 4 in 1 นะครับ ทั้ง Print Copy Scan และมีแฟกซ์ด้วยในตัว เหมาะสำหรับหน่วยงานธุรกิจเลยนะครับ ที่จะใช้งานเยอะๆ หรือว่าต้องการใช้งานด้านแฟกซ์ด้วยนะครับ ต้องเลือกรุ่นตัวท็อปตัวนี้เลย และนี่คือชื่อเดียวกับคอนเซปต์ของการจัดงานในวันนี้เลยนะครับ Brother Never Say No ทางนี้ไม่มีตันครับ นอกจากหัวพิมพ์จะไม่มีตันเพราะมี auto cleaning แล้วนะครับ เรื่องของการรับประกันยังรับประกันอย่างยาวนานอีกด้วยนะครับ เครื่องพิมพ์ Brother รุ่น Yes Tank นี้นะครับ รับประกัน 2 ปีเต็ม แล้วคุณสามารถเพิ่มการรับประกันได้อีก 1 ปี ถ้าคุณซื้อเครื่องพิมพ์ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 กันยายนนี้นะครับ แล้วรีบลงทะเบียนเพื่อรับประกันเพิ่มภายใน 15 วันหลังจากที่คุณซื้อ คุณก็จะได้รับการประกันเพิ่มเป็น 3 ปีเต็ม อยู่กับเจมี่เจมส์นะครับ
สวัสดีครับ
พรีเซนเตอร์ของ Brother Yes Tank นะครับมีคำถามครับว่าถ้าหากเจมส์ไปเจอคนที่เขามีปัญหาเรื่องงานพิมพ์แล้วเจมส์จะแนะนำเขาอย่างไรครับ
นี่ไงฮะผมพิมพ์ไม่ได้อยู่
อุ้ย โอ้พิมพ์ไม่ได้เลย
ใช่
โอ้โหแขนเจ็บแบบนี้เลย
คือ ทุกวันนี้ผมก็กดแล้วก็กดไอ้ที่มันแบบต้องพูดอะแล้วเขาจะพิมพ์มาให้เลย
ฮะ ใช้คำสั่งเสียง
ใช้คำสั่งเสียงเอาครับผม
โอ้โหแล้ว Brother Yes Tank เนี่ยดียังไงบ้างครับ
หนึ่งต้องบอกเลยนะฮะคือผมขอเล่าอันนี้เล่ายาวเลยนะ คือมันเหมือนเป็นแบบพี่เข้าใจคำว่า
ได้
gap generation ว่าที่แบบ
เข้าใจครับ
เหมือนแบบเด็กรุ่นนี้โตมากับอะไร เด็กรุ่นนี้โตมากับอะไร
ครับผม
คือผมรู้สึกว่าตอนนี้ Brother รุ่นนี้พอเขาเปลี่ยน major change มันเหมือนเป็น next generation แล้ว
อ๋อเขาเป็นเจนใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่แล้ว
gen ใหม่เลยหนึ่งคือปริ้นเร็วปริ้นคมชัดทนทาน
โอ้
no border อันนี้อ่ะอันนี้อาจจะเห็นบ่อยอยู่แล้ว
นี่ ครับ
แต่อย่างที่ใหม่มากกว่านั้นคือขนาดลดลงมา
เล็กลง
ซึ่งหนึ่งคือเล็กลงเหมาะกับคนสมัยนี้ที่โอเคเอาไปวางไว้ในห้องแบบคอนโดที่มันไม่ได้ใหญ่มาก ซึ่งบางคนก็กลัวว่าเฮ้ยแล้วดีไซน์แบบเอาเครื่องปริ้นไปวางไว้ในแบบในบ้านอย่างเงี้ยมันจะดูแบบโหเป็นแบบสำนักงาน ซึ่งดีไซน์เขาสวยด้วย คือเหมือนเดี๋ยวนี้ที่คนฮิตกันว่าแบบ
นี่
อะไรที่มันจะใช้งานจริงได้มันควรเป็นของแต่งบ้านได้ด้วย
ครับ นี
คือ่มันกลืนไปเลยเหมือนเป็นหนึ่งในเฟอร์นิเจอร์ไปเลยครับ
นะฮะ แล้วปัญหาที่คนเคยเจอเครื่องพิมพ์เช่นหัวตันกระดาษงออะไรเงี้ยไม่เจอแล้ว
มี AI ฮะ มี AI ที่เป็นแบบ
ฮะ
self cleaning นะครับผมก็คือเราแค่เสียบปลั๊กไว้หัวไม่ตันแน่นอน
นี่ ครับ
เพราะว่าเขาจะคำนวณแล้วว่าเออความชื้นเท่านี้แล้วเขาต้อง clean แล้วเขาก็ clean ตัวเองไปเลยครับผมเราไม่ต้องทำอะไรเลย
นี่ สุดยอดมากนะครับแล้วมีให้เลือก
อีกอย่างที่สำคัญ
อะไรครับอะไรครับ
ผมอยู่ที่ไหนบนโลกไม่รู้กดสั่งปริ้นได้เลยปริ้นออกมาเลย
ฮะ นี่สั่งผ่านอินเทอร์เน็ตเลยแล้วก็ไร้สายด้วย
ใช่ครับ ที่ไหนก็ได้
นะฮะสุดยอดมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับเจมี่เซมครับ
ครบจบ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ และถ้าหากคุณยังเป็นคนที่มีปัญหากับงานพิมพ์อยู่นะครับเปลี่ยนมาใช้ Brother Yes Tank ตัวเล็กสเปคแรง Never say no ภารกิจไหนก็ได้หมดอ่ะ